สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนนะคะตอนนี้โตโต้ยืนอยู่ท่ามกลางเมืองหลวงเบอร์ลินจ้าเมืองหลวงของเยอรมนีนะคะ อากาศวันนี้ก็เกือบ30องศาจ้าร้อนแจ๊บแจ๊บเลยทีเดียวนะคะตามไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ชมเมืองหลวงของประเทศเยอรมนีกันนะคะ รอข้ามถนนกันแป๊บหนึ่งนะคะจะข้ามไปตรงโบสถ์โดมสีเขียวด้านหน้านู้นค่ะถือว่าเป็นแลนด์มาร์คหลักหรือว่าจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งของกรุงเบอร์ลินนะคะ ถ้าใครมาจะต้องมาเยี่ยมชมสถานที่ตรงนี้ค่ะ นี่แหละค่ะด้านหน้าใหญ่โตมโหฬารก็สวยงามเหมือนกันนะคะ เห็นความงามไกลๆก็จะให้เข้ามาใกล้ๆเรื่อยๆนะคะ พ่อใหญ่ได้ซื้อบัตรแล้วเดี๋ยวจะเข้าชมด้านในด้วยกันค่ะ ตอนนี้เข้ามาด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะสวยงามมากค่ะด้านในค่ะ พาทุกคนชมความสวยงามเรื่อยนะคะโอ้ยสวยงามวิจิตรการตามากค่ะสถาปัตยกรรม ด้านในโบสถ์ในโดมสีเขียวแห่งนี้นะคะ ด้านบนเพดานนะคะ สวยงามบรรยายไม่ถูกเลยนะคะ ชมวนไปเรื่อยนะคะ ยอมรับว่าเป็นโบสถ์ใหญ่และสวยงามมากจริงๆค่ะ วนไปมุมนู้นมุมนี้นะคะถือว่าสวยจริงๆนะคะ สถาปัตยกรรมภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังเสาโบสถ์ต่างๆฝ้าเพดานต่างๆรอบๆถือว่าวิจิตรการตามากค่ะ ตอนนี้โตโต้เองกับพ่อใหญ่กำลังจะขึ้นไปด้านบนของโดมนะคะ เรามาแล้วเขามีอะไรให้ทำให้ดูเราก็ไปเรื่อยๆค่ะไหนๆก็ซื้อตั๋วเข้ามาแล้วนะคะ จะพาทุกคนขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์สวยๆด้านบนมุมสูงของกรุงเบอร์ลินค่ะ ถือว่าบันไดมีหลายระดับหลายรูปแบบจริงๆค่ะ
ขึ้นไปกินลมชมวิวงามๆด้วยกันค่ะทุกคน จุดชมวิวที่สูงที่สุดของโดมของโบสถ์แห่งนี้ค่ะ แล้วสูงมากๆค่ะทุกคน กว่าจะถึงจุดชมวิวตายได้ ถึงแล้วค่ะทุกคน โอ้ตาย โอ้ยวิวทิวทัศน์เมืองค่ะทุกคน
วิวทิวทัศน์สวยงามมากค่ะท้องฟ้าก็สวยสวยนะคะ นักท่องเที่ยวก็มีพอสมควรนะคะพ่อใหญ่ก็คุยกับพวกนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาด้านบนด้วยกันค่ะ ให้ทุกคนได้ชมวิวทิวทัศน์สวยๆมุมสูงของกรุงเบอร์ลินนะคะ สวยงามค่ะส่วนแม่น้ำที่เรามองเห็นอยู่นั่นนะคะ อยากจะล่องเรือก็ทำได้นะคะ ล่องเรือไปเรื่อยๆรอบกรุงเบอร์ลินนะคะ
พอแล้ว
ใดๆคือชอบสีท้องฟ้ามากนะคะท้องฟ้าสวยงามมากค่ะ อากาศร้อนขึ้นเรื่อยๆก็ว่าได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามาแล้วก็เก็บเกี่ยวความสุขให้เต็มที่นะคะ พาแฟนคลับ FC เที่ยวกรุงเบอร์ลินกันค่ะ ขึ้นมาแล้วก็ได้เวลาลงนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีจ้า